สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆ วันนี้มาในเมนู หมูผัดพริกหยวกค่ะ หมูผัดพริกหยวก ซึ่งเป็นกับข้าวง่ายๆ กับข้าวบ้านๆนะ คิดอะไรไม่ออกก็มาดูที่ช่องอร่อยแบบบ้านๆ มีกับข้าวเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้ววันนี้จะทำยังไง วัตถุดิบเยอะไหม จะยากหรือจะง่าย และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบมีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ อย่างแรกก็คือต้นหอมประมาณสี่ต้นหั่นท่อน แล้วก็หัวหอมค่ะ ใช้หนึ่งหัวหั่นมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปก็คือพริกหยวกค่ะ พริกหยวกใช้อยู่ที่สามเม็ดค่ะ การหั่นพริกหยวกก็หั่นแบบแอดมินก็ได้นะคะ วิธีการหั่น อ่าหลายแบบนะ ก็จะหั่นแบบไหน วันนี้ก็หั่นแบบนี้ค่ะ บางคนก็อาจจะใช้เป็นพริกชี้ฟ้า บางคนก็อาจจะใช้เป็นพริกหนุ่มก็ได้ แต่วันนี้แอดมินเลือกเป็นพริกหยวกค่ะ มาดูวัตถุดิบต่อไปค่ะ ก็คือเห็ดวันนี้ใช้เห็ดหูหนูค่ะ บางคนสะดวกใช้เป็นเห็ดหอมสดก็ได้ หรือว่าใช้เห็ดชิเมจิ เห็ดออริจิได้หมดเลย หรือว่าจะเป็นเห็ดฟาง หรือว่าจะเป็นเห็ดนางฟ้าก็ได้ ในส่วนของเห็ดก็หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใช้เป็นกระเทียมค่ะ กระเทียมใช้อยู่ที่ ห้าถึงหก กลีบนะ แล้วก็ตำค่ะ ตำให้ละเอียด เราจะเอาความละเอียดของกระเทียมประมาณนี้ วันนี้ใช้เป็นกระเทียมไทยไม่ปอกเปลือกนะ ขั้นตอนต่อไปมาเริ่มผัดค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ จากนั้นก็ใส่กระเทียมลงไป ขั้นตอนนี้เราจะเจียวกระเทียมค่ะ เจียวกระเทียมให้มีสีเหลืองๆ แล้วก็ส่งกลิ่นหอมขึ้นมา วันนี้ใช้เป็นกระเทียมไทย แต่ถ้าเกิดว่าใครจะใช้เป็นกระเทียมจีนก็ได้ ใช้สักสองกลีบก็ได้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่หมูลงไป วันนี้หมูแอดมินใส่อยู่ที่สองร้อยกรัม หรือว่าสองขีดค่ะ เราจะผัดไปจนกว่าหมูจะสุกค่ะ ตอนนี้หมูสุกแล้วค่ะ ต่อไปใส่เห็ดหูหนู ใส่หัวหอม แล้วก็ใส่พริกหยวกลงไป จากนั้นจะปรุงรสชาติ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป ใส่น้ำตาลทรายเล็กน้อย แล้วก็ใส่น้ำมันหอย ซอสปรุงรส แล้วก็พริกไทยเล็กน้อยค่ะ จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ ผัดไปจนกว่าส่วนผสมจะเข้ากัน แล้วก็ทั้งสามอย่างที่ใส่ลงไปเมื่อกี้สุกค่ะ น้ำน้อยจนเกินไป แอดมินก็เติมเป็นน้ำล้างครกลงไปค่ะ หรือว่าเติมเป็นน้ำเปล่าก็ได้ จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ ตอนนี้ทุกอย่างก็เข้ากันเรียบร้อยแล้ว ต่อไปอย่างสุดท้ายก็คือต้นหอมใส่เป็นลำดับสุดท้ายนะคะ จากนั้นก็ผัดต่อ ผัดไปแค่แป๊บเดียวเท่านั้น พอแค่ต้นหอมสลดลงไปค่ะ และตอนนี้ก็ปิดแก๊สค่ะ ปิดแก๊สแล้วเราก็ไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำหมูผัดพริกหยวกค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ